เบิ่ง เห็ดของเฮา ตามคือลืออยู่ เด้ ดอกหนึ่ง เห็นละ หาหมูมันก่อนจ้ะ เดี๋ยว Farang Fang Kong ก่อนจะไปตัดเธอเดียวเด้อ นี่จ้ะดอกหนึ่งนี่นี่ ตั้งตูดปูดอยู่นี่ นี่สวยๆ นี่ สวยมีเพื่อนวะจ้ะ โอ้ยเห็นเพื่อนเพื่อนในเด้อจ้ะเด้อ มาหลายคนเด้อจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้มากันหลายคนจ้า ขอเพื่อนหน่อย จ้ะ นี่นี่นี่ อุ้ย นี่ ได้อีกแล้วจ้า นี่ อุ้ย จ้ะ โอ้ยางไก่เห็ดบ่เห็นเห็ดนี่ เดินผ่านเห็ด มันหัวดำหลายเลี้ยวบ่เห็นนะจ้ะ ย่างไก่ดอกเห็ด ไป ไปต่อจ้ะ ไปต่อไม่รอละช้าแล้ว นี่จ้ะในนี่อีกดอกหนึ่ง ในนี้อีกจ้ะนี่ ลองฟังโขงผ้าหมุนเข้ามานี่จ้ะนี่ นี่ อู้ ดอกใหญ่ๆ ใครจะเอากลับไปเพิ่นจ้ะ นี่ ใหญ่ๆงามๆ ไป ต่อเลยจ้ะ ดอกหนึ่ง นี่ อืมงาม ไป จ้ะ ดอกหนึ่ง งาม ป้า ป้าป้า ป้าอย่าตีงคิง ใสใส ป้าป้าอย่าตีงคิงป้า
จุลุจุลุจุลุ
ป้า ด งามงาม
งาม จุลุ
เอาแม่ ป้าเอาแม่
เอาบ่เอาบ่เอาบ่
เอาเอาเอา อย่าดีละเห็ดเฮา
ลีลาการแสดง พูดอะว้าว
เห็ดเฮา โอ้ สุดยอด
งามหลายงามหลายคุณนะ
อ่า ดอกดอกเดียวหนึ่ง
เออ
ได้กินได้แต่หนูบ่เอา หนูบ่มัก พวกหนูบ่กิน
นี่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 
นี่เต็มเลยหลายแท้หลายว่า
เอาวะล่ะหาได้อยู่เอาวะล่ะ
บ่หนูบ่เอาไผสิเอาอุ้ยบาย อุ้ย พ่อดอกหนึ่งอ่า ครูกะหากระบอก เอออยู่ตุ๊ดเซินอยู่ตุ๊ดเซินได้แต่ว่า อันตรายอยู่ บ่สองดอก เอา ไปหามาเห็นอยู่ เป็นห่วงอาณาจักร อยู่บ้านผู้เดียว อีหยัง อยู่ใส่ โอ้ ดอกมังยานี่ว่ะนี่จ้ะ งามถึงงามว่ะ นี่ ตั้งสูงปูดอยู่ ไม่มีหมูเลยบ่ เดี๋ยวก่อนจะไปตัดขาจ้ะ อืมเบิ่ง ตัดขาแล้วล่ะบ่ได้กดกล้อง โอ้ยหางเอ้ยตัดขาแล้วเราบ่ได้กดกล้องจ้ะ นี่สองดอกคู่กันโอ้ปักงามเลย นี่ สามจ้ะ นี่ สามนี่ นี่ นั่นเหรอ อืมงาม อึบ โงยเอาเลย นี่ จ้ะงาม จ้ะ เห็ดหมวกส้มเด้หมวกส้ม ดอก นี่ มาเก็บเห็ดจังใดวังยาหันกระตัดขาเห็ดก็ลืมอันนั้น ตัดขาเห็ดลืมกดกล้อง ตัดจนแล้ว บ่มันบ่ได้ซ่อมเด้ แนว <laughs> บ่แม่นแนวเด้ หาก็ไม่เห็นอยู่นี่ล่ะคอยหาเดี๋ยวก็ได้ เบิ่งดีๆมันสีเดียวกับใบไม้โพด มากอยู่พี่ จ้ะดอกนี้ นี่เตะ เตะล่ม เขาก็ใส่แว่นเนาะเขาก็ตาดีต่อ ดอกน้อยๆน้อยๆงามๆมีหมู่บ่ ติดทางเลยเพิ่นย่างไปยางนี่เพิ่นบ่เห็น ย่างกายเพิ่นย่างกาย เอาฟังคุงเอาต่อ นี่จ้ะ น้ำบดคายได้เว้าเด้อจ้ะมากับกลุ่มคนไทย เพิ่น คายได้เว้า มีแท้ก็ได้ อืม นี่จ้ะ นี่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 งามงามพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เพิ่นอันใบไม้ปกอยู่จ้ะพุ่นน่ะ พุ่น พุ่น ลามไปพุ่นจ้ะ งานเบิดใบไม้ปกอยู่นี่ นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ โอ้ เออ นี่ เก็บอย่างมัน นี่ อู้ดอกน้อย น้อยบ่เอา อันรุ่นนี้ นี่ นี่จ้ะ นี่ นี่ อืม นี่อีกว่า ต้องให้ได้จมได้ว่าว นี่เด้อจ้าเฮ็ด หมวกส้ม เอ้ยได้หมวกส้ม ส้มก็เอาหมวกส้มอร่อย มีหมูบ่ จ้ะ อุ้ยดอกงามๆเลยบ่มีหมูมีพวกอีกว่ะ อืม สวยงามขนาด อย่าบอกเด้อว่าบ่ได้ถ่ายวิดีโออีกเด้อตัดจนแล้วละยามใดยามนั่น ตัดแล้วยามใดบ่ได้ถ่ายวิดีโอจักเทื่อโอ้ยเงืดเจ้าของหลาย ตัดยามใดบ่ได้ถ่ายวิดีโอดอกงามๆ ชั่วหลาย เห็นแต่ละดอกก็เห็นดอกงามๆให้แน่กะบ่นี่ นี่อยู่ในแกกอยู่ในคักในแน่เอ้ยผู้ใดสิเห็น แม่ จ้ะเอา ไป ผู้รู้อยู่ห่างมา นี่จ้าผลงานวันนี้ ดอกสวยๆเยอะแยะเลยผลงานวันนี้ของเรา แต่ดอกงามๆจ้า พอได้จ้ะคนเยอะมาก เขาก็ไปหลายคนพร้อมจ้ะ สวยๆทั้งนั้นเลย